บ่ทันได้ล้างหน้าขี้ดินโป่งใส่มัน
พี่น้อง คุณชายเป้มาเที่ยวหาพ่อใหญ่
เดี๋ยวมาทายใหญ่
But the green one grow better than the red one.
ทายใหญ่เลย
Why, I don't know, but green one nice and big, red one.
มัน ฝรั่งเนี่ยน่ะ โลหัวล่ะ
ภาษา
คนได้ยาถ่วมอยู่น่ะมันฝรั่ง
Yes, but uh normally salad, the the red one also good.
อืม
Oh, it's good to eat, but it not grow thick like this one.
อื ม
This one grow big.
เดิน
แต่จะตัดหลายเลยจะพ่อเราเรื่อยๆเอาสีเอาสีน้ำตาลคุณอันหนึ่ง
เออ
พ่อใหญ่แล้วว่าอันสีน้ำตาล อันต้นตัวสีเขียวนี่แสบกลัวแล้ววะ
คนใหญ่เราบ่แพงแต่มันแหได้น่าตกไปล้างน้ำด้วยเนาะ
ภาษามันฝรั่ง
มันฝรั่ง
ขี้ดินโป่งใส่มัน
Potato.
This for potato.
นี่ดิโห มันแม่นบ่
We got three row. One, two, three.
แม่นบ่
You very good
ล้าง
เด้อเด้อ
because uh, you not go to supermarket also buy from in home
น้องกินกินได้น่ะ
นี่บ่มันฝรั่งเลยนะ
cooking. เอามันฝรั่งไปต้ม
เออมันฝรั่งเทโดเทโด
Potato.
บัเท โด
Whatever we eat a lot of, I say we grow. Huh, not have to buy.
Yes.
We have the room.
อืม
Yes, supermarket everything.
Yeah.
อืมวันนี้เขามาหาพ่อใหญ่แคนาดาหยุดเราอยู่ไสก็
แคนาดา
พ่อใหญ่แคนา
โอ้โหแล้วก็หลง
พ่อใหญ่แคนาดา
แคนาดา
ไอ้อะไรนะ
มันเนี่ยแคนาดา have everything,
มันก็เป็นดอก
supermarket in home,
บัคคลี
have broccoli, have uh carrot.
บัคคลีเป็นไงแล้วปลูกว่าได้ฉีดยาปลอดสารพิษด้วยนะ
พี่จะจะมากดเอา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 นี่ไปเป้จะคือบ่กลให้เล่านี่ เอามันฝรั่งนี่
บ่บ่บ่
มันฝรั่งไง
มันบ่ทันลงหัว
มันยังพันออกหัวบ่ฮะ
โอ
หัวเดีย้วนี่นะไปก้นเราให้ดิ
มันทันลงหัว
Only three days start to grow.
อืม
Put in the ground,
Three day.
three days start to grow.
อ๋อสามมือมันก็ออกแล้วว่า
มันออกเสียพันปลูกคุณ
อืม มันออกหัก
อันนี้บางอินทผลัมเดียวก็ลังมวยเห็นบ่น่าก็บ่ได้เอา
พี่ว่าต้นแครอทนี่ตามสาร
ลองถอนดู ลองถอนดูสิ
บ้า มันยังบ่ทันได้เปลี่ยนกบไปน้อย
มันยังบ่ทันใหญ่บ่ส่วนมาก อันเพิ่นเอามาผัดใส่เนยนี่เพิ่นก็เอาอันน้อยๆเท่านี้ก้อยนี่เด้ข้าวโพด
ว่าไปเบิ่งหมกม่วงอันนั้น
พาคุณแฟนมาอันนี้พี่น้อง มาหาเจ
สวัสดีค่ะ
มาฝึกเว้าภาษาฝรั่งกับพ่อใหญ่
ว่าบ่เป็น
ไทยอยู่ได้ใจมันคือ
อืม
Oh, buffalo.
Go to looking your farm chicken.
Ah,
บางอย่างมันงามบางงามเขียวอมลุ่มเนาะ
we have two more, two more row potato there and there.
Tomorrow. Oh, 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 two.
Right here.
Oh, very good. Have also there.
Oh,
How many month potato big?
I don't know.
You don't know. Maybe three months. The same in Netherlands also I see farm potato.
But uh,
Two months, three or one.
what happened? We we buy potato and they start to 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 grow in the house.
Yeah, yeah, because you eat uh
This time of year.
you eat late.
This time of year they start to do that.
<laughs> Yes. พี่น้องบางที ซื้อมา
We buy a couple bucks.
มันออกหากเพราะว่ากินบ่ทันมันออกหากก็ต้องเอามาปลูกเลย
เอาอันนี้กวางมันออกค่ะ
แม่นมันออกหากเพราะว่ากินบ่ทัน
อืม
เฮากินช้าแล้วก็อากาศบ้านเฮามันร้อน
อืมถ้าชื่อคุยแล้วเนาะ
หมากสีดาค่ะพี่น้อง
ตัว ชื่อมาเดียวหาหกตัว
ปาสิดา
ลอกลอกไปเด็กไว้มันออกเลยนะ
หมากสีดาพันธุ์
สถานที่ของถ้วย
โอ้
สถานที่ของถ้วยจะเป็นเรื่องของใจ
สถานที่หมากสีดา
สถานที่ของถ้วยบอกสิ่งวัดเหรอ
ควายหรืองัว
ถ้วยกับเขาไม่หนีเที่ยน่ะ
อ๋อ Buffalo also boxing.
ต้องเป็นโต๊ะลูก เป็นควายบ่เผื่อนี่ฮะเป็นโต๊ะมีควายด้วย
ฮะ
Yeah. They're not big, but uh, they're strong.
Strong.
You know, if he
ไปทำความสะอาดหลาย
you need to itch on on their belly here,
Yes.
you just walk over tree. Tree.
<laughs> เบิ่งงัวงัวส้นพี่น้องงัวส้นโกบักสีดาพ่อใหญ่ละซอน
ถ้วยเราแล้วถ้วยถ้วยลง
ควายส้น บักสีดา
You see, <laughs> you can see a lot of damage to the tree.
อือฮึ
Some of the tree you see damage.
I think uh take the time, maybe one or three year big.
งานถึงคิดกับเปิดไฟ
บักสีดามันต้องใส่เวลาได้เนาะพี่น้อง เป็นปีพุ่นเด้อ
ไม่เป็นหน่วยจะเพิ่ปีเลย
But the buffalo only
นะ
ฮะ
เป็นหน่วยว่าปี
small.
เบิดปี
Buffalo only small, but
เบิดเบิดแล้วมัน ก็ปงใหม่
Small have
very
very strong อืมนั่น
big.
มาถึงมาหน่อยหน่อยเราว่า
โฟคิดว่าพอเพื่อ
There they are over there.
มันคือของพี่เราไม่ต้องไป หน่อย
See over there?
โอ้
Two in front of the house, or three and two there.
เลี้ยงควายเอาอัน
They're not
banana leaf only from the food from uh, buffalo.
they're lucky because they have water to swim.
Oh, yeah, yes. เอา ใบกล้วย
We not we not tie them up, nothing. They just
No, okay. No, because
not like the cow.
because you have uh, everything.
No.
No,
อาจารย์พูดได้
The cow the cow we put out and we tie, put in here at night, tie up.
so not.
The buffalo, no.
No. Oh.
If he want to go in there, he go in there. If no, he go over there.
Oh, very good นะ
They they're very good. Very calm, walk slow.
Very good, yes. โอ้อันเพิ่นว่าควายก็ดีแต่ละเพิ่นว่ามันมันบ่แล่นไปหันไปนี่ มันอยู่เป็นหม่อง
But our water down over, over one meter down, one
อื ม
มันมันหลอกออกก็ป่วย
meter and a half the water down.
กินเบิด
You have a lot of fish now. You go to sell everything.
เดี๋ยวขายหมื่นห้าที่นี่
ฮะ
เดี๋ยวขาย วันปีน่ะ
No water.
โอ้ขายระบอบปลา
เขามาลงเอาแล้ว
โอ้กะว่าอยู่ว่าปลาไปทางไหนคือมามี
ขายเหมา
ใครก็ให้เขาลักบอก
อืมขายเหมาเขาละ
เขาซอด เอาเลย บอก
ป้านี่เออป้านี่มันบ่เบิ
Why you hold that up and when we get here you put it down?
ดเขายังมาซอดเอาอีกอยู่
อืมมาเด้อ <laughs> ลวดลวด
เออบ่มีไฟดอก
ตี
ปันมันเขามาซอดบางช่วงน้ำรถจะเปี้ยนปลาตายคู่เช่าดีน่ะ
โอ้ปลาตายฟูเลยนะ
สู้บักหลายหนึ่ง
You not
เขาก็เอาบ่เบิด
good take care พี่เดียน say only stay that some people take fire.
Hmm.
มามามาทายคนหน่อยอยู่ในให้เป็นตาหัก
อ๋อ คนนะคนอยากให้ทายเพิ่นกล้วยหน่อยเพิ่น
บ่เลยที่บอกกันนี่ว่าของเลย
โอ้แต่คนมาหาหลักสอดป่าลาวเพราะไงมั่งแต่อยู่ในห้องแอร์นะเลยเขาลักสอดป่าลาวแต่มันอ่อนซ่อนเนาะพวกนี้บักม่วงบักเม่น
ไปเบิ่งทุกคนในอย่างนี้มันจะงามนะ
แต่อ่อนซ่อนเนาะ
อันนี้มันเหลือข้อยกินเนี่ยนี่งัวข้อยกินตารางมูลวัดมันกิน
นี่นะกินหอยบักม่วงพุติ
กินเบิดงัวมามาได้กับเขามา
อันนี้อันนี้เหมือนกับไอ้นั่นน่ะพันธุ์ที่
อูทู
ที่อยู่สุรินามเลยพี่น้องนี่นะ
อูทูอูทู
โอ้โหลูกใหญ่มากเลยนะนี่
อาทู อืมหัวหญ้ามันสูงแข็งงาม
เนาะ
ความมาเอฟเปิล
We got we got a tree over there look like this, but they long.
อันนี้น้ำ ดอกไม้นะ
โอเค to to ลอ
ตอนนี้น้ำดอกไม้
Different type.
This is same from the mango in the Europe.
ว่าพี่ว่าบ่ค่อยหน่อยวันนี้มันหาบอกม่วงอย่าโลนมัดบานง่วมากง่วก็มากินเป็นหมู่
Mm.
กินบักม่วงนี่นะ
อืม
ปวดแต่มาตานาจะนอกคุ้ยง่วงก็กินบัก
But they're very good.
ม่วง
They not eat them. The cow the cow come and they eat all the mango.
ที่อีท
พี่ก้อยน้องใหญ่
โอ้โห
สุดยอด อลังการเนี่ย
You see you see all the tree branch empty.
very big.
บักม่วงเนี่ย
The cow come and they eat.
ปลูกสามปีเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ที่อีท
Buffalo will not eat.
กล้วยบ่กินงัวกิน
อ่าขั้วเป็นผู้เฮ็ดเฮีย
กล้วยกาสีที่ละเว้ย
Hey Rusty,
บักซีดาก็มี
where you going?
บักลำไยมีครบเบิดคุอย่างพี่น้องนี่เห็นบ่ล่ะ
มันก็บอกก็ดวงมัดเตียนห้าบาทกันบักเดียวกับ
เป็นตามาอยู่
ที่อยากจะให้ว่าม่วงงามบักม่วงเสียเหรอง่าทางดีอ่ะ
คุณแฟน
ตอนเป็นจังงานเขาว่าอยู่นั่งบ่ย่ามฝนน่ะบ่ทนเอาเลยเนาะที่แม่นี่
มีทีมีทางหลายๆพี่น้องมา
เอ้ามาบ่เป็นเลยหน่อย
แล้วมันหลายแห้งแล้วว่ามันโลนโลดแล้วว่างูอัน
มันหลายแห่ง
คุ้ยเป็นผู้เฮ็ดโลนงัวเป็นผู้กิน
อ่านมาที่ได้มีกระถินลงมันปงไม้ศีลลงที่น่ะทำความสะอาดให้มันลง
ตัดมันบ่คะ
ตัดลงให้มันนั่นให้มันโลนลง
โอ้
มันปงไม้มันหน่วยใหญ่นะน่ะ
โอ้มักซิดานี่นะ
บ่บ่ใหญ่ต่ำๆมาจะเอาทอดนี่มื้อนี้ แต่แม่นง้อกินมาสั่นเด้เหลือทำนี่
ลองไปฟาดกินเบิ่งมันสิเป็นอะไรรสชาติ
อืม คุณในถุงถุงนั้นไม่เรียนคุณ
พูด โตได้เก่งอยู่
ป้าติโท
บ่ได้เปิดน้ำไฟโดนเลยเด้นาง
แม่นเบิดบ่น้องนี่กะ
น้องนี่ของเพิ่น
ของยายสัน
ไอเป้มายืนอยู่นี่
อืม
เธอมาอยู่นี่นี่
ตัวนี้มีมีสามีของอะไร
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
คุณ <laughs> ข่อยว่าเฮ็ดโลโลสัน อ่า
ป้าติโท
คุณน่าหน่วยหน่วยแดงๆวิ่งมีสองสามตัวนึงเลย
Is that the one I tell you before?
Yes, very big. Only one mango, one or two kilo.
อยู่ยันให้หน่วยใหญ่เห็นมองอยู่บ้านใด
ก็ประมาณหน่วยหนึงก็
ก็เลยก็เอา
เกือบเกือบโลบ่จ้า ปาดเป้เป้ตัวนั้นเป็นแต่เสียดายแห้งเป็นพวงเลยผู้น่ะมันเหี่ยลงผู้น่ะ
อ่า เออ เออเออ อันนี้เจ้าหน้ามาบ่หึงโอ้ดิโลโนอี
ปาด
บัฟฟาโลอยู่บ่ลิง
Buffalo อยู่
What?
for mango
น้ำเลยนะมันยาวๆมากเลย
Ah, but he not eat.
<laughs> เอาไว้ให้มันกินแล้วว่า
มันสีที่นี่ บ่มันมันสีแล้วมันจะหักมันก็โลนลง
He scratch.
Oh yes yes
Wolf. <laughs>
<laughs> มันสี
มันสีหักบัดบักบัวกระโดดโคโดโคบักงอบักไฟบักอันบักบักเงี้ยวน้อยใหญ่ที่ละนั่นเนาะ
Everything
Hmm.
food.
กล้วยหัวเฮ็ดตัวใหญ่
You have to watch sometimes you, you grab your foot,
มันเชื่องาเดียวต้นนึงมันก็ไปจุ่ม
Yes.
try to move, I almost fall.
ไปจุ่มไปที่ละฮะ
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้อง
อืม
อันนี้กันแข้งเดียวจนว่ากาหางะ <laughs> เป็นแต่ละตน
อายุเฮียนก็แบบเดียวกับอยู่เฮียน
ไปอีตนแท้
เออ
อยู่เฮียนก็แท่งเดียวจัก
อืมโอ
สู้ชีวิต้มากเลยงานนี่เนี่ย
พี่ก้อยพูดว่าเป็น
อืม
จะได้เป็นดี
นี่
อ่อนสอนแหง
พ่วงเดียว
เมือง
จนงากอง
พี่ก้อยจะจะลองพกขึ้นเบิ่งไหมหนึ่ง
เอาที่ดานี่คือมันห่อมันที่ต้นเอาเงินน่ะ
อ่อนสอนแหง นี่แหงเรื่องงานมันฮักเด้อ
เอามันเป็นหน่วยอีหลีเลยนี่
โอ้
อันไว้มันน่ะนะยุ่งเฮียนแบบเดียวกัน
คือดกแหงแต่
จนงากอง
กกน้อยๆหนึง นี่
ป้าติโทพี่น้อง สวนหมกม่วง พ่อใหญ่เอ้ยจะบ่ต้องอยากเมื่อบ้านกันแล้วจะมีความสุข
คนอีมวนไปหาโมเดลอยู่บ่บาทเขาเห็นหาโมเดลไปจะให้ไงพุ่นล่ะ
เออ ป้าพี่น้อง
เก็บไว้กิน
อ่อนซ้อนแห้ง
เอ้ย
จนว่างากอง เยอะมาก
ก็บ่กินเดียวกัน มันบ่ทันแก่ที่ละหำ มันบ่กินส้ม
ก็กินส้มเท่านั้นแหละ
มันบ่ทันแก่ที่น่ะ ให้มันสิเสีย
มาซื้อ
บ่เสียแต่เมื่อกี้อันนี้ใช้มันห่อมันสิทนเอา
เนาะ
อืม
ห่อเอา
เก็บไว้ให้ไก่บัดยามมันแก่เอื้อยเก็บให้ไก่
แม่น
เอื้อยมีไก่
บักสีดาเห็นไหม
เออ บ่อึดแล้วบ้างเลยเนาะนะ
แต่ว่าบักสีดานี่เห็นปลูกหลายแห้งแล้วเด้ค่ะ
No.
เออ
Did you take the Modang that I was here?
นะ
เบิ่งน้อยหน่า
Modang, you take it?
Yes, uh, food from chicken.
I not see it now.
You not member <laughs> บ่เห็นทางบ่ได้ไงอยู่ไสเพิ่นจำบ่ได้เลย
Ah,
ฮะ
there's one.
อ่า ฝรั่งเห็นทางบ่แดงเว้ย
ทั้งมะแดงอยู่กกลำใหญ่คือว่า
อืม
They love mango leaf. They love banana leaf.
พี่น้อง
Falan, falan leaf. Oh,
ฝรั่ง eat a lot.
they eat everything.
พี่น้องงัวกินบักม่วง บ่มีสิได้ กินดอกคน
That's all, Sandy. Only one little tree.
Banana also eat.
Oh, they all love everything. <laughs>
She eat every everything very good, take care.
Mm.
You see?
Oh, not time yet.
Mm. Not time to come to <laughs> sleep.
Not for long.
<laughs>
After, soon, but not right now.
She know. She wait for you say. Mm.
Uh, this around the time uh, we we.
Okay. Nobody at the same time you also walk open.
Hmm.
อ๋อ เพิ่นฮู้จักความค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเคยเห็นพ่อใหญ่มาเปิดให้ โอ้ตานายเนาะงัว
Water buffalo, we not care. Them, we do everything.
อยู่ไสล่ะ โอ้เด้
I hear them.
คนหน่อยมาถ่ายวิดีโอคนหน่อยลอยน้ำ
โอ้ย <laughs> เด้
<laughs> น้อย ถ่ายวิดีโอคนหน่อยลอยน้ำมันแล้ววนน้ำอยู่วัดมือข่วยเพิ่น
ที่
See, I come, I come here.
Swimming whole day.
Dog, dog take the chicken.
เออ
เอา
ถ่ายมาตั้งนี้
And I come running, run after the dog.
หมากัดไก่บอกเพิ่นว่า
หาไกลๆอยู่หันเพิ่นเล่นตามสายไฟหัวเพิ่นบ่เห็นสายไฟ
โอ้อืม เพิ่นเลยพี่น้องความเป็นธรรมชาติ
ไอ้เราบ่มี โตหกโต
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้ว
ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้า
อันนี้บักม่วงบ้านเฮาที่หน้าม่วง